สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ลาบคั่วควายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ วันนี้เป็นเนื้อควายนะครับ เป็นเนื้อสัน เนื้อแดงเลยสับไว้นะครับ ส่วนในชามนี้ก็จะมีไส้กับตับซึ่งเป็นของวัวนะครับ ผมไม่ได้ซื้อมาจาก เชียงรายนะครับเลยต้องใช้ของวัวแทนนะฮะไส้นี้ก็ต้มมาจน นุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตับนี่ก็สดๆเลย อันนี้ผักแพรวนะครับ ขาดไม่ได้ใน ลาบคั่วของทางเหนือเขานะครับ แล้วอีกตัวที่สำคัญมากคือพริกลาบนะครับ อันนี้เป็นพริกลาบ แบบแบบสดนะคือเขาตำเสร็จแล้วไม่ได้ไปคั่วในน้ำมันต่อก็จะสีประมาณนี้นะครับ ผมลองชิมแล้วก็เผ็ดใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นผักชีต้นหอมไม่โรยหน้านะครับ กระเทียมดอง สับละเอียดนะครับ นี่ก็เป็น เลือดวัวนะครับ อันนี้อยู่ใน ชามนะผมใส่ก้านตะไคร้เดี๋ยวจะขยำเพื่อลดความคาวนะครับ ส่วนเลือดนี่ก็ได้ ความอนุเคราะห์มาจาก เขียงเนื้อเจ๊อ้อยในตลาดนนท์ครับ เขียงใหญ่ที่สุดในตลาดนนท์แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็พริกทอดนะครับ เอาไว้โรยแต่งหน้าตอนท้ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำลาบคั่ว กันเลยนะครับ ครับก็มาเริ่มลงมือทำเลยนะครับ ก็เริ่มด้วยนะฮะผมจะขยำ ตัวก้านตะไคร้นี่กับเลือดนะครับ เพื่อจะ ดับกลิ่นคาวของเลือดนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการ ที่ ใช้กันนะครับ ครับทีนี้ก็ขยำจน ได้ที่แล้วนะครับ ก็ผมเอาตะไคร้ไปแล้ว ต่อไปก็จะเริ่ม การ ส่วนผสมต่างๆใส่เข้าไปนะครับ เนื้อควายครับ ก็ตัดกับไส้นะครับ ก็ กระเทียมดองนะครับสับละเอียด แล้วก็พริกลาบนะผมจะใส่ไป น้อยๆไม่ไม่ไม่กล้าใส่เยอะเพราะกลัวจะเผ็ดเกินนะเพราะว่า เดี๋ยวเผ็ดจะแก้ลำบาก เอาประมาณนี้ก่อนนะฮะแล้วก็จะขยับ สงสัยเลือดจะเยอะไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า เขาได้มาฟรีนะก็เลยใส่ไปเต็มที่เลย ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคั่วเนี่ยเดี๋ยวเลือดก็จะแห้งไปนะครับไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ผมจะเอา ส่วนผสมเนี่ยไป คั่วในกระทะแล้วก็จะปรุงรสในกระทะอีกนิดนึงนะครับ ว่าความเผ็ดความเค็มก็ได้ที่ยังอันนี้ยังไม่ต้องไปดูในกระทะอีกทีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับตอนนี้กระทะก็เริ่มจะร้อนขึ้นแล้วผมจะ เริ่มการคั่วเลยครับ ใส่น้ำมันแล้วก็นี่เลยนะครับ เอาลาบไปคั่วไป ผมใช้ไฟอ่อนนะค่อยๆคั่วไปเพราะว่า ผมกลัวก็จะไหม้นะครับ ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีนะครับผม ครับเดี๋ยวผมก็คั่วได้มาสักพักแล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่เหล้าจีนไปนิดนึงนะครับ จะช่วย ลดความคาวของเนื้อสัตว์ได้นะครับ แล้วก็ตะกี้ลองชิมดูเนี่ย เขายังเผ็ดไม่ได้เลยนะยังไม่ถึงความเผ็ด ต้องเติมพริกลาบอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ คั่วไปเรื่อยให้น้ำเขาแห้งแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ ลาบที่คั่วก็เริ่มจะแห้งได้ที่แล้วนะครับผมจะใส่ สิ่งสุดท้ายไปคือผักแพรวนะครับ พอดีผมชิมแล้วเนี่ย ความเผ็ดเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนเค็มก็ไม่ได้เค็มจัดมากซึ่งเป็นรสที่ผมชอบแต่ว่าผมเคยไปกินที่ทางเหนือเนี่ย เขาจะเค็มกว่านี้อีกหน่อยแต่ผมว่าผมชอบประมาณนี้คือไม่ต้องเค็มจัดนะครับ เดี๋ยวจะเคี่ยวให้คั่วให้ใบเขาสลดแล้วก็ ให้ตัวใบผักแพรวเขา สลดสักนิดนึงโดนความร้อนแล้วก็ได้แล้วนะครับ อันนี้กลิ่นมาเลยนะครับพอผักแพรวลงไปนี่ก็ ความรู้สึกเป็นลาบคั่วทางเหนือเนี่ย ขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับผมว่าอันนี้ก็แห้งได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวผม หยุดไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วก็ชิมกันนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ ลาบเนื้อคั่วนะครับ เป็นเนื้อควายแบบทางเหนือเขานะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะครับ ว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวขอชิมเปล่าๆก่อนนะครับ คือตัวพริกลาบเนี่ยครับเขามีความเค็มอยู่แล้ว ตอนแรกไม่ต้องเติมน้ำปลาหรือเติมเกลือไปเพิ่มไม่ต้องเลยนะเขาได้อยู่แล้ว แล้วก็เผ็ดนี่ก็ผมก็ใส่ไปผมว่ากำลังดีนะคือน่าจะทานได้เรื่อยๆไม่ได้เผ็ดจัดมากนะครับ รสชาติก็ใกล้เคียงกับที่ผมเคยไป กินที่ทางเหนือที่เชียงรายเขานะวันนี้ก็ หุงข้าวเหนียวนะครับมานึ่งข้าวเหนียวมากินกับลาบโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวขอ หอมเจียวหน่อยนะครับแล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับ อืม ยอดเยี่ยม ก็ ถือว่าทำได้อย่าง ใกล้เคียงกับต้นฉบับนะทางภาคเหนือเขาซึ่งผมก็ไม่ใช่คนเหนือนะครับดูจากหน้าตาแล้วก็ เป็นโจรนะครับ เขาก็ โอเคครับจริงๆเนี่ยไอ้พวกส่วนประกอบเครื่องปรุงตัวเนี้ย ทั้ง พริกลาบจะเป็น ถั่ว เน่าของทางเหนือเราเขาเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ได้หมดแล้วนะครับฉะนั้นบางทีไม่จำเป็นต้องแบบ ไปถึงเชียงใหม่เชียงรายเพื่อจะไปซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นั้นเมนูเหล่านี้ เราก็สามารถทำกินเองที่บ้านได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจบคลิป ลาบ เนื้อ คั่วไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ